สวัสดีกันอีกครั้งกับเกม Terraria ระวังไม่ได้อัดคลิป คือไม่ว่างเท่าไรก็ไม่ได้อัด โอเค เริ่มเลยก็ มีอะไร เพิ่มขึ้นเยอะ ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วก็สร้างบ้านใหม่แล้วก็ได้ ของใหม่ๆแล้วก็ได้เทียนเชิญบอสใหม่ แล้วก็ ชุดใหม่ ของใหม่ ปีกใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด เอออันนี้มันเก่า ก็เอามาใช้เล่นๆในที่ก็สิ่งที่ได้มาในตอน เจ้าอุกโลกนี่ปูนขี่ปูนขี่ปูนขี่ แล้วก็บ้านหลังใหม่ ที่สร้างภายในสองสามวัน นี่ครับ มันเขียนไว้หมดแล้วว่า โอเค บ้านผมเองนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นเก็บ มีตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ เอ็น พี ซี ก็ครบหมดแล้ว ก็ปลาสายลุงฟาร์ม แล้วก็อะไรเยอะแยะ แล้วก็ดาบ ในเอ เทียนเชิญบอสพับกินมูลเก้าร้อยแปดสิบอัน เห็ดแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหกอัน เวอร์เกิน แล้วก็ mod ฟรีครับแบบใช่ละ ไม่รู้นะ ไม่ได้ยืนอยู่ตรงโต๊ะ craft ด้วยซ้ำทำไมมัน มันให้ craft ได้ เนี่ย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 ไม่ได้ยืนอยู่ตรงโต๊ะ craft เลย craft ได้ มันเป็น bug ของภาคใหม่ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เป็น bug ที่ดีมาก ชอบมากเลย bug นี้เวลามี monster มา มัน มันตีเราเลือดไม่ลด แต่พอเราตีมันตาย เราตีมันได้ มันตีเราไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ ยิ้มยอด ก็โกงสุดๆ อืม วันนี้ไม่ได้มีทำอะไรมาก มาบอกว่า เล่น Terraria ได้ภาคใหม่ก็ได้ของใหม่ รวยขึ้นเยอะ จนไม่มีอะไรให้อัดแล้ว ใครอยากให้อัด Terraria อีกก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิป ว่าจะให้อัดอะไร ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปบ้านหลังเก่าก่อน บ้านเก่านี่จะหลุดบ่อยมาก เล่นอยู่ดีๆดับผึบไปเลยกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อัดบ้านหลังเก่าบ่อยนะ แต่ก่อนก็เล่นบ้านหลังเนี้ยแหละ เนี่ยเห็นไหมรวยโคตรเลย มี เอ็น พี ซี ครบ มีไซบอร์ก ไซบอร์ก แต่ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันก็ ค่อนข้างแปลกประหลาด เพราะว่ามันมีของขาย เพิ่ม นี่ แล้วก็น้ำยา น้ำยา เวนอม เว มันอ่านว่าวีนอมหรือเวนอมก็ไม่รู้ ไม่ได้มาเล่นโลกนี้นานละ สร้างห้อง นี่มีกุญแจ temple key อยู่เก้าร้อยสิบอันจะเวอร์กันเวอร์เกินละ สวัสดี เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาอะไรนะ ก็อย่างที่บอกรองเท้าเดินบนลาวา แล้วก็รองเท้าวิ่งเร็วแล้วก็อะไรเยอะแยะ แบ็กน็อกนี่ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าโดนตีแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวดู ฮะไม่เป็นไร ดูดูเลย ไม่เป็นแต่แต่ถ้าจมน้ำนี่เป็น โดนไฟนี่เป็น แต่ว่าโดนตีไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นบั๊กอีกอย่างนึง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอก สวัสดีครับ